ไก่นี่
เป็นยาต้ม
ก็จะต้ม
อืม
ใบมันกิ่งมันก็ได้ต้ม
อืม
รากมันก็ได้
เออ
รากของประคำไก่ ไปรักษาบำรุง เกี่ยวกับ เลือดแต่มักจะใช้เกี่ยวกับเลือด บำรุงเลือดหลังคลอดบุตรอยู่ในการคลอดบุตร อยู่ไฟ ใช้ประคำไก่
ค่ะ
ต้ม
แล้ว อืม
ใบนี้ก็จะไปเราใช้ใบมันไปรักษาเกี่ยวกับ ขับปัสสาวะกระสายไตพิการ เกี่ยวกับประจำเดือน ขับประจำจะประจำเดือน <coughs> ทีนี้ลูกลูกประคำไก่นี่ก็ ไปรักษาเกี่ยวกับลินดวง มันไม่มีลูกนะมันมันร่วงหมดแล้วมั้ง อ่าอันนี้